กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยอีโกผมเองกัน วันนี้เจ็บคอหน่อย เจ็บคอโคตรเลย ตอนนี้ ก็จะมาเล่นเกม Call of Duty ซึ่ง ปืนนี่หลบไป ปืนนี่ยังไม่ใช้ประโยชน์ เดี๋ยวแหละ ลูกซองเนี่ยแหละปืนที่ผมใช้ สังเกตว่าทำไมผมถึงติดตั้งปืนแบบนี้สองอัน ทำไมรู้ไหม ลืมเปลี่ยนครับ นั่นแหละครับสั้นๆง่ายๆลืมเปลี่ยน
แล้วมันกากครับ มันกากมากๆเลยครับ
ที่นี่
กากมากอย่าไปเล่นกับมันครับเด็กกาก กากมาก กากกาก กาก กากกากกาก
กำลังรอเพื่อนอยู่ก็เลยจะมาทำการลองฝึกซ้อมยิง sniper แต่เดี๋ยว sniper มีหรือเปล่าดูก่อน snipe มีเปล่า
มี
แป๊บหนึ่งนะหา snipe ก่อนถ้ายังไม่ได้ตั้งก็ เอาเนี่ยแหละไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์สุดละ
บาเล่
ติดตั้ง magazine นี่ครับรออะไร เอาเลเซอร์มาด้วย คือเอา
ไอ้นี่มันบ้าครับมันบ้า
ที่นี่
อย่ากดไลค์200,000ไลค์
โอเค ตกใจ กำลังรอเพื่อนอยู่ก็โอเค
โจ
เริ่มเกมเลยเดี๋ยวเพื่อนให้เพื่อนเริ่มเกมเลยอย่าทำให้คลิปนี้เหงานะ ที่นี่
โอเค
ด่านที่เหมาะกับการใช้ลูกซองที่สุดเลยด่านนี้ ลูกซองประทานพร เริ่มเลย What the fuck ใครแย่ ช่างมัน
ปืนช็อตกัน
ไปเอาลูกซองมาต่อยหน้าคนครับ ก็ตาย
ใช้ลูกซองว่ะ ใช้ลูกซองใช้ลูกซอง
ยิงหลังเข้ามา
หนึ่งสอง
หลังก็มา หน้าก็มีอู้มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งหายไป เออใคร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 เฮ้ย ยิงกูเร็วเลยนะ เจ็บเอ้ยมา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  ยืนจ้องกับหมาได้ไม่นานโดนปืน minigun ที่เขาวางไว้ยิงใส่ก่อนเฮ้ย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 อย่าอย่าอย่า ตายไปซะไอ้โง่ แล้วกูระวังตายด้วย ของดีของดีของชอบขนาดนี้ ต้องยืมหน่อยสัก ห้ามฟันคนครับ ฟันคนครับ ใครขโมย last kill ผมครับ เฮ้ยเดี๋ยวมีคนใช้ลูกปืน100นัดเหรอ เฮ้ยปืนร้อย ก็จะเอา100นัด เออ ลูกซองขนาดนั้นไม่ตายเป็นไปได้ไง เออ เดินอยู่ดีๆก็โดนหมากัด ไม่ใช่ว่าผมไม่มีหมานะ ขี้เกียจใช้ ขี้เกียจใช้มากกว่า อย่าเรียกว่าไม่มีหมา ขี้เกียจใช้ เกี้ยวกราดเสียงเกี้ยวกราดขนาดนี้ เอาใครตายวะ เออโอเค thank you ใครช่วยข้าวะ เออ โดนอีหยังวะโดนลูกซอง ผู้ธนูทั้งหลายจงลิขิตจากธนูเป็นเพลิง ลิขิตจากเพลิงไฟ ที่จิตจากไฟกลายเป็นตาย ปัดตอนไหนวะ เราแบ่งขาบ้าง ไม่ใช่เลยหรอกแบ่งขาบ้างแบ่ง เร็วจังวะ ปืนนี้มันยิงรัวด้วย แต่ก็ไม่รู้ถามไปทำไม ไม่รู้จะถามไปเพื่อ ดูดิทางนี้ไม่มีคน
ตั้งเอากล้องเอา
ฮัลโหลเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มันจะฝันสักทีหนึ่งก็ไม่ฝันอีกเฮ้ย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  ไอ้หมาเวร เดินอยู่ดีๆ ก็ yes ชนะเว้ย วู้
ข้าคือ MVP พูดเหมือนมึงเลย
แต่ไม่ใช่ แต่เดี๋ยวใช้ลูกซองอันนี้ดีกว่าเฮ้ยลูกซองนี้เราจำได้ ลูกซองนี้ผมเคยใช้
คนที่จะเป็น MVP
ที่ไหนได้ได้ใช่
โอ้โหเร็วมาก เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว เห็นยังที่กูเห็นไหม
เห็น
ไฟบัก มันเดินพร้อมกับ มันเปิดไปด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเกมบัก เกมหนึ่งงานให้เจ้าเด้อ ไฟแค่บักโอเคผมเป็นที่สาม
ผมไม่ได้ลงคลิปมาตั้งนาน
เจ็บนิ้ว เท้าที่นั่นเพอฉีกเล็บตัวเอง เราเล่นไม่ได้เจ็บจริงครับ
เขาเจ็บปลอม
ใช่ทำเพื่อความฮาอย่าไปทำจริงไม่งั้นเดี๋ยวตาย
เพราะเขาแสนโง่ครับ เอ๊ะเจ็บไม่ใช่เหรอ เจ็บปวดแล้ว
กำลังหาปืนที่อยากใช้อยู่เนี่ย ห้าปืน ปืนอะไรวะเนี่ยปืน มีแต่ปืนเวลตัน นี่ก็ยังไม่เวลตัน นี่ก็ไม่เวล
เราจะใช้ปืนช็อตกัน
แต่เราเก็บปืนนี้ shotgun
เราไม่มีช็อตกัน เราไม่มีใครสักค
snipe
น มาเริ่มเลยนะ
snipe แป๊บหนึ่ง สั้นๆง่ายๆ แป๊บหนึ่ง เอาเป็นปืนไหนดี skin color สุ่มไว้เดี๋ยวเจอไอ้เครื่องบินโง่นั่น จะได้ใช้งาน เดี๋ยว ผมเกลียดธนูแล้ว ไอ้บ้วงสุดที่รักจงเกิดขึ้น
เฮ้ยใช้โบ้งมาดิ
เนี่ยก็จะใช้อยู่เนี่ย
กูใช้ไอ้โบ้งก่อนไอ้โบ้งมึงตั้ง
ติดตั้งเพลิงไปเอาไว้
มึงจะตั้งชื่อหมาเฮ้ยมึงจะตั้งชื่อหมาว่าอะไร
ไอ้อันนี้ ไอ้วงนักฆ่าทุกอย่าง
มึงตั้งชื่อว่ามะเหมียว
ว้าว มันไม่ชื่อแมวของเราเลย
มะเหมียว
เจ็บเล็บว่ะ
มะเหมียวไอ้โบ้งไอ้โบ้งมะเหมียว เหมียวโบ้ง โบ้งเหมียว โบ้งเหมียวดีกว่า โบ้งเหมียว
โอเค ด่านอะไรวะเนี่ย
ไฟฟ้า
ก็จะใช้สไนแต่ไม่ให้ใช้ โอ้เยี่ยมไปเลยด่านนี้
กับจะใช้ชนะแต่ไม่ใช้เนี่ยด่าสไนเนี่ย
แต่ไม่ได้หยิบสไนมาสิประเด็น สไนแต่ก็จะติดตั้งไปนานนี้ไปก่อน
แต่ไม่เป็นไร แต่ไม่เป็นไรมีบอกแล้วอยู่
แต่ไม่เป็นไร มี100 นัดเราอยู่100 นัดช่วยชีวิต
ปืนไฟฟ้าใช้ปืน เห็นยังปืนไฟฟ้า
เหม็น
มันเขียนว่าอันตราย
เขียนระดับอันตรายระดับฮอตนะ มันตรงไหน มองไม่ค่อยถนัดแต่ อย่างน้อยก็ต้องเจ้าเจสันอย่างน้อยก็ยังมีส กลายเป็นมิสไซล์ตอนน่ะใครใช้โดรน
เราที่กูชอบด้วย
นั่นแหละคำตอบสั้นๆง่ายๆใครใช้โดรน
โอ้มันมีเสีย
เฮ้ยเฮ้ยใครบังอุ้ยเพื่อนจะอย่าบังดิ อย่าบังดิ อย่าบัง เจ็บเจ็บเจ็บ เพื่อนบัง
ไอ้
เกมก็กระตุก วิ่งหนีก่อน เกมกระตุกได้ แต่วิ่งหนีก่อน
Enemy UAV Predator missile inbound. Enemy Shock RC is coming.
โอ้ ย
Enemy swarm activated.
มันมาไกลมากเอ้ยเดินสะดุด เดินสะดุด เดินสะดุดครับ
Be careful. Enemy swarm activated.
นั่งเดี๋ยวกูจะนั่ง กดนั่งบ่ได้ ใช้ร้อยนัดก่อน ใช้ร้อยนัดร้อยนัดช่วยชีวิตตอนนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดินอยู่ดีๆก็ตายได้
Destroy enemy's hunter killer.
ปีบ้งที่รักไป ไอ้บ้งรักของเรา
RC is coming.
เรียบ เรียบบอกเลยครับศัตรูเริ่มเรียบ
โอ้โหใช้ปืน
Be careful. Enemy swarm activated.
นี่วิ่ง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 ไอ้โบ้งไปกัดไข่มันไปกัดไอ้หมาตัวใหม่อ้าวไอ้โบ้งไอ้หมาตัวนั้นตายไม่นะไอ้กูเหล็ก
นั่นแหละนั่นแหละอย่างน้อยมันมี
เหล็กเหล็กเหล็ก
Enemy contact. Careful. Enemy swarm activated.
ยิงนี่ยิงหา
โอ้โห
หาโอกาสยิงอยู่
Hostile sentry gun spotted.
เออไม่บอกตั้งแต่แรก
Enemy UAV spotted.
บอกว่ามันจะมา
เออตกใจเพื่อน
ไม่นะ
เออ missile มีอะไรใช้ได้ก็ใช้ What the fuck?
Be careful. Enemy swarm activated. Hostile sentry gun inbound. Missile inbound. Heads up. Enemy destroy
เฮ้ย
hunter killer.
เฮ้ยโดรนกันจัด
Enemy UAV spotted.
เฮ้ย
Shock RC is coming.
ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว
Online.
กูบอกแล้วว่าไม่ใช่แล้ว
Heads up, team. Enemy UAV spotted.
เจอหมาโง่
Enemy in sight. Cover me. Enemy in sight.
โอ้ย
Advised, hostile sentry gun Careful. Enemy swarm careful. Enemy swarm activated.
จะรีบยิงอะไรกันฮะตรงนี้
Online.
กูต้อง
Friendly swarm activated.
จะบอกว่ามีโดรนก่อน
Destroy enemy hunter killer.
ยังจัดการเลยนะ
Our hunter killer has been destroyed. Heads up. Heads up. Friendly stealth chopper inbound.
มันจัดการบ่ได้อย่างนั้นอ่ะเดี๋ยวนะ
เออไอ้โบ้งไอ้โบ้ง
เออโดนอย่างนี้ไปบ้างฮ เป็นไงโดนอย่างนี้เป็นไงฮะโดนอย่างนี้เป็นไงโดนระเบิด
Careful. Enemy swarm activated.
ใช้อะไรก็ได้ที่เป็นโอ้อยากใกล้มาก ตกใจ เอออยากใกล้บอกแล้วว่าอยากใกล้ ดีกูไม่เป็นไร
Target down!
ปล่อยหมาไปก่อน ปล่อยหมาไปก่อนเอาไว้จัดการหมาหมาจัดการหมานี่แหละ
Target down!
เยี่ยมหมาน้อย
Enemy in sight! Friendly swarm activated.
เออดีหมา
Stealth chopper inbound. Heads up. Enemy UAV spotted.
โอ้
Enemy contact!
มันกำลังขึ้นไปนะพวกระวังไว้
Tango down!
โง่ เหรอ
Enemy contact! Heads up, team. Enemy UAV spotted.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลัง
Friendly Predator missile inbound.
ตัวนี่
ข้างๆนี่
Enemy in sight!
อุ้ยหมามาอู้มาเยอะเออดี หมามาหมากลับไม่โกง
Friendly deployed chopper
เกมนี้หมามาหมากลับไม่โกง
Be careful.
อุ้ยไม่ตาย
Target down.
โอ้โห หลบก่อนหลบก่อน หลบก่อนหลบก่อน โอ้ อย่าใกล้ อุ้ยอีกป้อมนั่นก็ดันมี
Enemy Shock RC
ใครช่วยจัดการป้อมดิ
Hostile sentry gun spotted.
ป้อมนะ เออนั่นแหละตรงนั้นนั่นนายเห็นไหมนายเห็นไหม แพ้ครับเรียบร้อยฮะ เปลี่ยนร้อยนัดเป็นเหตุ วันนี้แหละครับจัดการทุกคน นั่นแหละ นั่นแหละ
I'm hurt! Target's in sight.
ปืนนี้ อ๋อจำได้
มันใช้ปืนทองทั้งหมดเลย
จะตัว ไม่ มันไม่ได้เป็นปืนทองทั้งหมดมันเป็นปืนกลด้วย มีปืนกลธรรมดาด้วยบางตัวเนี่ยตัวที่หนึ่ง ปืนทองปืนเพชรโอ้โห ยังไงล่ะครับจะรอดไหม ปืนทองปืนเพชรขนาดนั้นคุณผู้ชมคิดว่าจะเหลือหรอครับ
ไม่เหลือ
ใช่ ไม่เหลือซาก Barrett ต้องมา เริ่มเลย เริ่ม โอเค ขอร้องเป็นด่านนั้นอีกรอบ จะได้โมโหคน
แก้เบื่อแกเอ้ยไอตัวนี้อีกแล้วใช่ไหมเฮ้ย เดี๋ยว ตัวเหมือนเดิมเปล่า เฮ้ย
ไม่รู้ดิ
เหมือนเดิม จำ skin ได้
ชาร์จเลย ใช่แล้ว โอ้ เออ ตัวเดิม
ตัวเดิมเฮ้ย
เออ นั่นแหละตัวเดิม นี่สองตาติดเลยนะครับ
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
เพื่อนเข้าไปเช็คดิ มีอะไรไหม ดีไม่มีอะไร
We've taken the lead.
ดีไม่มีอะไร
Online.
วีมีออนไลน์ ออนไลน์อะไร
Contact with enemy.
ออนใหม่ ออนดาบดีกว่านะจ๊ะวูเกือบตายนะ
อืม
จะทำ
ต้องใช้
ทางยังไงวะอ๋อนี่ไง อย่าทำอย่างนี้อีกนะ มันนิสัยไม่ดีอุ๊ย
ว่าแก้ตัวใหม่
Enemy UAV spotted.
ว่าแก้ตัวใหม่
Contact with enemy.
เอาลุยด่านก่อน
อย่างนี้ไม่ดีเลย
Hostile hunter killer drone inbound.
กูเพิ่งปอนหมาไปด้วย หมามาหมาต่อยกัน เฮ้ย เฮ้ยหมาไม่กัดกันอะโอ้ยหมาไม่กัดกันเอง
Tied for the lead.
โอเคเราก็มา
Hostile stealth
โอเคนายจัดการด้วยนะ
Be advised, hostile hunter
ตอนนี้กำลังสุ่มของอยู่ว่าจะได้ของดีหรือว่าของโชคร้าย น่าจะได้ของดีแหละ
Too close. Fight harder.
เฮ้ยไอ้เพื่อนเวนอย่ายุ่ง อย่ายุ่งกับของของฉัน
Lost the lead.
นั่นคือ
Hawk X3 is ready. Enemy SAM X3 deployed.
โอ้ของดี โอเคได้ของดีเลย
โอ้โห
บินสูง บินสูงไว้ก่อน
Hostile hunter killer drone inbound.
ตามไว้ ตามไว้ มีไหมมีไหมนี่ไง แหม ขอสักคิวหนึ่งเด้อ จุดพื้นที่ต่อสู้ เกิดดีอย่างวะ ช่างมัน อีฮอนี่ก็อยากยิงจังนะ ไป
Drone deployed. Enemy SAM detected.
เฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้ไม่ดีเลย
Hostile sentry gun in your AO.
นี่เหมือนตั้งเป้าหมาย
อย่างนี้ไม่ดีเลยอู้ ว่าอย่างนี้ไม่ดีเลยอยาก
Heads up, team.
โดนดาบ
Enemy UAV spotted.
โอ้
นี่ไงสองคนรวดด่าหมาสองคนรวด อู้ศัตรูก็ใช้หมา
Coming. Hostile Predator missile
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยดีนะหมาตาย ไปใช้หมาอีกแล้ววะ ไม่ฝูงโดรนฝูงโดรนลบลบลบหาที่ลบ ลบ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 โอ้โห โอเค
Be advised, hostile hunter killer drone inbound.
ได้แล้ว จุดได้นะว่าตรงนี้มันเป็น แนวยิง อยู่
Friendly swarm activated.
อุ้ย เกมนี้ไม่ดีเลย
Stealth chopper inbound.
โอ้ โอเคอันเดียวคนโดนก็คนโดน โดนไปโดนไป
Contact with enemy.
โอ้ปืนอะไร ปืนอะไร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 มือโอ้โห ยิงรัวไม่ไกลรอด
Heads up, team. Enemy UAV spotted.
แหมยิงอย่างนี้ดีมีการระเบิด ดีมีการระเบิดแล้วก็ ปืนใช่ปะใช้แม่ง
Enemy Shock RC is coming.
ปืนขโมยของเขาอีกแล้วจ้า ไอคนดีคนเดิมมาแล้วจ้าไอคนที่เขาขโมยของนี่แหละ
Targets in sight.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกว่าอย่าเพิ่ง จะกระสุนกัน
Hostile hunter killer drone inbound. It's too close. Fight harder.
เอาเฮ้ยเราใช้ปืนนายนี่ว่าเมือง
Lost the lead.
Enemy in sight.
ยิงอยู่ได้ยืนอยู่ได้ยืนอยู่ได้นี่
We tied for the lead.
ยืนอยู่ได้
Enemy swarm the lead.
โดนเนี้ย
Heads up. Enemy UAV spotted.
โดรนมีคน เฮ้ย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 ที่ลบเร็วเร็วเร็วลบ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 เออ
Fight harder.
โดนอะไรโดนอะไร
Lost the lead.
เฮ้ยเดี๋ยวสไนหาย
Contact with enemy. Let's go. Let's go. Targets in sight.
Predator missile inbound.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่เมืองลงไปจัดการดิช่วยกูจัดการหน่อยดิกูบอกว่าช่วยจัดการหน่อยดิ
Lost the lead. Deploying chopper spotted.
เฮ้ยกูขอบคุณแต่
บางคน
ประทานพรโรน ใครประทานพรโรน
Lost the lead. Friendly chopper gunner destroyed. Advised. Hostile hunter killer drone inbound.
แล้วก็
We're failing stealth chopper inbound.
โอ้ปล่อย
Heads up. Enemy UAV spotted.
โดนแม่งมาหา
Enemy Shock RC is coming. Be advised. Hostile sentry gun spotted.
อยู่ข้างบนก่อน
Hostile sentry gun
โอ้โห วางยังไง อู้หู วางเหมือนไม่กะให้ยิงอ่ะ จริงไหมเมืองดูดิ วางไม่กะให้ยิงอ่ะ
ข้างบน
Need backup.
Enemy Shock RC is coming.
ไม่ ป้อมมาอยู่ข้างล่าง ป้อมมาอยู่ข้างล่าง เออพังไปแล้วหนึ่งเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งเออยิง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 นี่โง่ วางป้อมก็หาที่วางดีกว่านี้ด้วย
Stealth chopper has been destroyed. Be advised, hostile stealth chopper
โอ้ยไอ้หมาเวรนี่ก็ยามาอยู่ได้ เฮ้ยเมืองฆ่าคนที่อยู่บนหลังคาเร็วเร็วฆ่าคนที่อยู่บนหลังคาให้หมดเลยเร็ว มันเป็น ของกู
Inbound. Hostile sentry gun in your
ขึ้นมากับหมา
Enemy UAV spotted.
เฮ้ยเฮ้ยหมามา หมามาพอดี เฮ้ยขโมยของกูนี่ว่าเฮ้ยเอา คุณห้ามใช้เด็ดขาด
Stealth chopper orders.
ของคุณที่ให้ของดีของเดิม ปล่อยหมาแป๊บ
Heads up, team. Enemy
ของดีของเดิมเหมือนเดิมมาแล้ว
Tango down.
ของดีของเดิมมาแล้ว
Be advised, hostile sentry gun strike is ready.
นี่แหละของดีของเดิมของชอบ ของ เออ
Lightning strike
ใช้ก่อน
Hostile Predator missile inbound. Enemy UAV spotted.
ตัวจรวด
เอ้า
ใครตาย
เพื่อนตาย
ก็ดีไม่ใช่คนนั้น ตอนนั้นเราเดินโง่ๆจะมาฟันมันเว้ยเห็นไหมเห็นไหมเมือง เอาล่ะคุณผู้ชมก็ตอนนี้ก็ เป็นเวลาอันสมควรแล้วกับ 23 นาทีกว่า 40 กว่าวิ ก็เวลาที่เหลือก็จะใช้ในการกราบบ๊ายบายผู้ชม บ๊ายบายเพื่อนบอกบ๊ายบายผู้ชมดิ
ไป คน
โอเค
กดไลค์ด้วยล่ะ จุ๊บจุ๊บ
บาย